สวัสดีครับ มาพบกับข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ซิตี้ โดยล่าสุดรุด ฟาน นิสเตลรอยได้ย้ำว่าจิ้งจอกสยามต้องสู้ด้วยกันหากหวังอยู่รอดในศึกพรีเมียร์ลีก รุด ฟาน นิสเตลรอยกุนซือเลสเตอร์ซิตี้ออกมาเน้นย้ำถึงความสำคัญของทีมเวิร์กและความสามัคคีของผู้เล่นทุกคน หากจิ้งจอกสยามต้องการที่จะอยู่รอดในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หลังจากที่บ๊อบบี้ เดอะคอร์ดูวาลีดได้เป็น super sub ที่ลงมาจากม้านั่งสำรอง ยิงประตูตีเสมอช่วยชีวิตเลสเตอร์ให้แบ่งแต้มกับไบรตันไป2-2 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้เดอะฟ็อกยังคงรักษาสถิติไร้พ่ายภายใต้การคุมทีมของรุด ฟาน นิสเตลรอย ฟาน นิสเตลรอยได้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในตัวผู้เล่นสำรอง โดยการส่งผู้เล่นสำรองถึง 5 คนลงสนามเป็นเกมที่ 2 ติดต่อกัน โดยเดอะคอร์โดวาลีดและสเตฟี่มาวิดีดี2ตัวสำรองก็สร้างความแตกต่างให้กับเกมรุกของเลสเตอร์ เหมือนเช่นกรณีเดียวกันกับแพทสันดาก้าที่ลงมาเป็น super sub ยิงประตูชัยให้จิ้งจอกสยามพลิกกลับมาชนะเวสต์แฮม 3-1 ในเกมก่อนหน้านี้ โดยรุส ฟาน นิสเตลรอยได้อธิบายถึงความสำคัญของการมีผู้เล่นพร้อมที่จะส่งผลกระทบต่อเกมเมื่อถูกเรียกตัวจากม้านั่งสำรอง โดยเขากล่าวว่า มันใหญ่มากมันสำคัญมาก ผมเน้นย้ำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อผมเดินเข้าไปในซีเกรฟและได้พบปะกับทีมเป็นครั้งแรกผมแทบไม่อยากเชื่อเลยว่ามันผ่านไปแค่สัปดาห์เดียว ทีมนี้ต้องทำผลงานได้ดีเพื่ออยู่รอดในพรีเมียร์ลีกไม่มีทางอื่นแล้วนอกจากผู้เล่น 11 คนแรกเราต้องการตัวสำรอง 5 คนที่จะมีส่วนร่วมผมต้องการมากจากปีกทั้งตอนที่ไม่มีบอลและตอนที่มีบอลผมต้องการมากจากฟูลแบ็กและกองหน้าผมดีใจที่เรามีตัวเลือกมากมายที่เราสามารถใส่ลงในทีมได้และผมได้ใช้พวกเขาทั้งหมดใน 2 เกมขณะเดียวกันฟาน นิสเตลรอยก็ต้องการปลูกฝังจิตวิญญาณแห่งความเป็นทีมให้กับเลสเตอร์ โดยเขาต้องการให้ผู้เล่นทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองต่างร่วมแรงร่วมใจและทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อเป้าหมายเดียวกันคือการพาเลสเตอร์อยู่รอดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยฟาน นิสเตลรอยเชื่อว่าความสามัคคีของผู้เล่นทุกคนจะเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญที่ช่วยให้เลสเตอร์เอาชนะอุปสรรคต่างๆและประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้การเข้ามาของฟาน นิสเตลรอยได้สร้างความหวังและแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับเลสเตอร์ด้วยปรัชญาทีมเวิร์กและความสามัคคีของเขาและเชื่อว่ารุด ฟาน นิสเตลรอยจะสามารถพาจิ้งจอกสยามกลับมาผงาดในศึกพรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง และทางรุด ฟาน นิสเตลรอยเองก็ได้เล็งคว้าตัวโทบี้ คอลลิเยอร์ดาวรุ่งของแมนยูไนเต็ดมาเสริมทัพจิ้งจอกสยามโดยรุด ฟาน นิสเตลรอยผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้หวังใช้สายสัมพันธ์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตต้นสังกัดเก่าเพื่อคว้าตัวโทบี้ คอลลิเยอร์กองกลางดาวรุ่งมาร่วมทัพจิ้งจอกสยามให้ได้ในเดือนมกราคมนี้ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการต่อสู้หนีตกชั้น ขณะที่ทางเดอะซันก็ได้รายงานข่าวว่า ฟาน นิสเตลรอยวางแผนที่จะใช้ contact ของเขาที่โอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อเซ็นสัญญากับคอลลิเยอร์ อย่างไรก็ตามคาดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ต้องการขายคอลลิเยอร์ออกไปแบบถาวรแต่อาจจะเปิดใจรับการย้ายทีมแบบยืมตัวเพื่อให้คอลลิเยอร์ได้มีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ